ครับตอนนี้ ไฟไหม้ในโกดัง 5 ไหม้ซ้ำ ซาก กองถุงยางนะครับ ไหม้ประมาณ 3 ทุ่มของวันนี้นะครับ
ก็ถังใหม่ๆเลย ใช่ไหม
ไม่รู้ถังอะไร
ยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย
ใช่
อย่า
อย่า
ไปแตะลายมือพี่ติดไปด้วย
อย่าไปแตะ
จะให้พอถอมา
แล้วมันเอามาทำไม นี่แหละ ถ้ามันเป็นน้ำก็ ต้องไปดูอีกที
ใช่น้ำมันน่ะ
ไม่กลิ่นมัน
กลิ่นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มันไม่กลิ่นไอ้นี่ด้วยมัน
ถังนี้ใช่ไหมฮะ ที่ แม่เบอร์เจอไปถังอะไรไม่รู้
แม่เบอร์ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันหรือน้ำอะไร เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของ เขาเจอมันวางอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้มันคืออะไรครับพี่ อ๋อ สาเหตุอะไรครับผม
ยังไม่รู้เลยครับ รับแจ้งมาก็มาถึงก็เห็นมันเป็นวงกว้าง
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ที่มาถึงเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกแหละ
อ๋อ
แต่ว่าคนแจ้งอ่ะเขาลงไลน์หมู่บ้านอ่ะ
อ๋อ
เราก็เลยวิ่งออกมาดู
ครับ
เพราะเราติดตามเรื่องนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม พี่มาถึงพี่ก็แจ้งไลน์หมู่บ้าน
มาถึงมาถ่ายคลิปก่อน
อ๋อ
มีคนเขาลงไลน์หมู่บ้านว่าไฟไหม้
ครับ
พอเราดูไลน์ปุ๊บเราก็วิ่งมาถ่ายคลิป
อืม
แล้วก็ลงมาในไลน์หมู่บ้านเหมือนกัน
อ๋อครับ
คนนี้ก็ลงมาคนแรก คนเมื่อกี้ ในรถมีถุงก๊อบแก๊ป
จากอะไรครับผม
เกิดจากอะไร <laughs> ก็ไม่แน่ใจเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ถ้าสมมุติเราเห็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ คิดว่านะที่คุยกับนายดูอะว่า พอเราเจอตรงนี้ ความน่าจะเป็นเนาะมันก็น่าจะมีคน
ครับ อ
แอบจุดหรือเปืล่า
ม
เพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยที่เรา ลองดมดูนะที่เขาว่าก็น่าจะเป็นน้ำมันดีเซลนะคะสองถัง
อืม ครับ